กันเราก็พยายามเจอนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ ต้องบอกว่าอภิธรรมอยู่ได้ ด้วยอภิธรรม ก็เลยต้องมีการทำ ผ้าป่า เพื่อเป็นทุน การ อยู่รอด ของอภิธรรม ทั้ง ครูบาอาจารย์ นะแล้วก็ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้ง นิสิตนักศึกษา เราจะเห็นได้ว่าทุกๆปีเนี่ย นิสิตนักศึกษาอภิธรรมเรา ทั้งที่จบไปแล้วและกำลังศึกษาอยู่ ก็จะมาพบปะกัน ในงานบุญผ้าป่าอชวหรืออภิธรรมโชติกะวิทยาลัย เช่นนี้เป็นประจำ ปีละ2 ครั้ง ดังนั้นวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงปี 2564 นี้ ก็ถือว่า เรา ขับเคลื่อน ระบบที่เราทำกันมาโดยตลอดทุกๆปี ให้เป็นไปด้วยดี ก็ด้วยที่สำคัญก็คือ ท่าน รองผู้อำนวยการ อภิธรรมโชติกะวิทยาลัย พระอาจารย์พระมหาชัยวุฒิชยวุฒโธ ที่เราเรียกกันในนามท่านรอง แล้วก็ เจ้าหน้าที่ มูลนิธิ ทุกๆท่าน ได้ ร่วมด้วยช่วยกันในการ จัดให้มีการทอดผ้าป่าเพื่อ ขับเคลื่อน หน่วยงานของเราหรือสถาบันของเราให้เป็นไป ถ้าเราไม่มีปัจจัย เราก็ไม่มีการได้เป็นไปอย่าง เป็นรูปธรรมเหมือนที่ผ่านมา ดังนั้นวันนี้นักศึกษา แม้จะ มาไม่คึกคัก แต่ก็มาด้วยความ ตั้งใจเต็มที่ไม่แพ้ ครั้งก่อนๆก็ด้วยมหากุศลเจตนา อันดีงามอันงดงาม ของทุกๆท่าน ทั้งที่ไม่ได้เดินทางมาโดยตรง แต่ก็มีการ ทอดผ้าป่า นะในระบบที่ สะดวกง่าย ทั้งที่มาโดยตรงด้วยตนเอง ในวันนี้ นะก็มีทั้ง อภิธรรมบัณฑิต ที่เห็นก็คืออภิธรรมบัณฑิตรุ่น 57 รุ่น 56 ก็มา 57 ก็มา แล้วก็ว่าที่อภิธรรมบัณฑิต ก็คือมหา อภิธรรมิกะเอก ชั้นปีปัจจุบัน ว่าที่อภิธรรมบัณฑิตรุ่น 58 ก็มา แล้วก็ว่าที่มหาเอกคือปัจจุบันมหาอภิธรรมิกะโทก็มา นักศึกษาชั้นอื่นๆก็มานะเท่าที่เห็นดูแล้วเนี่ย ถือว่า ทุกท่านมองว่า วันนี้เป็นวันสำคัญของพวกเรา ชาวอภิธรรม นะเราต้องร่วมด้วยช่วยกัน อภิธรรมเราจึงจะเป็นไปได้ด้วยดี เหมือนปีที่ผ่านมา เราอยู่กันมาเหมือนพี่เหมือนน้อง เราอยู่กันมาเป็นศิษย์เป็นอาจารย์ เราอยู่กันมา เป็นเพื่อน เรียนพระธรรมด้วยกัน ก็สังเกตเห็นได้ว่า จะอบอุ่นอยู่ตลอดเวลา นะทั้งที่สถานการณ์ไม่อำนวย นะแต่เราก็ เอื้อ ให้ความอำนวยสะดวกนะอำนวยความสะดวกให้แก่กันและกัน ก็ถือว่าเป็นความตั้งใจที่ดีมาก ก็ขอให้ ทุกท่าน นักศึกษา อภิธรรมทุกๆรูปทุกๆท่าน ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกัน มีส่วนสำคัญในการ ทอดพระป่าครั้งนี้เพื่อเป็นการสนับสนุน การศึกษา พระอภิธรรม ของอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย ให้เป็นไปได้ด้วยดีบรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ ที่บูรพาจารย์ท่านได้ตั้งไว้ นะมีความประสงค์จะให้ พระอภิธรรมปิฎก ได้มีการเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะในประเทศไทยเรา ก็เลยต้องอาศัยซึ่งกันและกันเช่นนี้ ก็ขอให้ทุกท่าน ที่มีส่วนร่วม นะมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ มีความสุขกายสุขใจ ประสงค์สิ่งใดก็ขอให้เป็นไปตามประสงค์ทุกอย่างทุกประการโดยเร็วพลัน ได้รับอานิสงส์ผลบุญ ที่ท่านทั้งหลายบำเพ็ญไว้ด้วยตนเองนั้นๆโดยเร็วพลันเช่นกันและสุดท้ายขอให้ทุกท่าน เป็นผู้มีโอกาสดีๆในการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ให้แก่ตนเองและสังคมเช่นนี้ตลอดไปโดยทั่วหน้ากันทุกทุกท่านเทอญ